ทั้ง16ห้องต้องบนสันฟ้า
ถึงอำเภอวานอนใช่
เชิญเสด็จลงมา
ไม่ถึงอำเภอวานอนแล้วเลยอำเภอวานอนมาอีก 22 กิโลถึงองค์ปู่
ทุกแห่งห น เพื่อจะได้เป็นมิ่งขวัญเนื่องในวันมงคล
ครับครับเลยวานอนมาอีกครับ
ตามแบบยุคนโบราณมีนานมา
ตรงมาเรื่อยๆถึงวานอน ถึงวานอนพอเลยวานอนมาเนี่ยพอเลยอำเภอวานอนอำเภอทอง
ทั้งลูกพบตามพบจบตามเนา
วิ่งจนมาถึงไฟแดง ไฟแดงแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายเข้ามา
บนยอดเขาท้องทะเลและเวหา
ตรงไหม ตำบลกุดเรือคำหรืออำเภอบ้านม่วงก็ได้ครับ
ทั้งเกาะแก่งเวียนน้อยใหญ่ใต้
เลยวานอนมานะเลยวานอนมานะครับ
พระสุธา ในเพหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญานาคานาคีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี108ผู้มีญาณ จงดลบันดาลลงมาช่วยด้วยเถิดนะ ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินข้าพระเจ้าอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาขึ้นเขาขึ้นเดินภูผา พรางค่อยๆเสด็จตรงแล้วลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัทภี แล้วเสด็จเข้าประทับคอยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิต ยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของเสืออันนี้
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ของแม่ยกไอ้ปั่น แม่สั่งปั่นบอก สั่งแล้วค่ะ อัน นี้ ของเสือแม่ จ้ะ
แม่ดีเนาะพอมาถึงก็จะมีคนมา
มิเอวัมเม
ใช่
สวด
สุตัง
ใช่แม่
เนาะสวดขอพรให้เนาะ
เอกังสมยังภควาภารณสิยังวิหาร
แม่มีบุญบารมีสูงมากเลย
โชคดีโชคแม่ดีมาก
ติอิสิปตเนมิกราเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเว
อืม แม่เป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยนะ แล้วนึกไม่ถึงด้วยว่าแม่พามันจะพาเพื่อนมาวันนี้นึกไม่ถึง
เมภิกขเวอันตาปาภสิเตนะนะเส
ปกติแกจะมาคนเดียวกับลูกสองคน
ปิตาปายโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโท
วันนี้เอารถนี่มา ญาติทางสามีแก
ปกติก็ไม่ได้มาทุกวันใช่ไหม
จนิโกอนาริโย
ไม่ค่ะ
อนัตสัญญิโตโยจายังอัตตกิร
เพิ่งจะมาตั้งแต่
น้ำมนต์ก็เก่งวันนี้ใครรำให้แม่เนี่ย
มาธานุโย โคทุโคอนาริโยอนัตสัญญิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต
ฮะแม่รำให้แม่เหรอ รำชุดสีเหลืองใช่ไหมคะไม่รู้สิชุดสีเหลืองค่ะ อ๋อ
อนุปคมมาจิมาปฏิปทาตถาคเต
พอดีเมื่อวานน้องน้ำมนต์ไม่อยู่เลยไม่มีชื่อ
พ่อแม่บอกว่า
นะอภิสัมพุทธาจัก
ก็รำอีกก็ได้
ตามคิว
ขุกรณีญาณกรณี
รำเลยไปเปลี่ยนชุดไหม
คิวค่ะคุณแม่
อุปสมา
ฮะให้ไปรับเปลี่ยนชุดไหม
ยะอภิญญายสัมโพธายนิพพา
ฮะ
ชุดไม่อีก
นายสังวัตติ
ไปเปลี่ยนชุดมารำ
ไปรำ
กตมาจะสาภิก
ก็ได้ลูกไม่ลำบากคุณแม่